แล้วกล่องหวยขึ้นลายครับตอนนี้
ขากล้องคอยนะ
ทั้งสองเลย
เออก็อยู่พุ่นได้อันหนึ่ง เออ มาเปิดดู มันคือเปิดยากแท้แต่เก่า
เปิดยังมันติดกันพอแห้งแล้วแอดแตกอยู่นะ
บ่ <laughs> คือบ่ได้เอาน้ำมันหยอดเนาะ แต่เก่าคือบ่ได้เปิดยาก ไปแต่หมู่ได้หยางถอยหลัง
เอาผมคนเตี้ยก็ออกหน้าก็
หัวดีได้เจ้าเนาะ
หัวงอกออกก่อนหัวหัวดำน้ำหลัง
ไข่อยู่
คนหัวงอก จะหักครับ หักจ่อแต่ไม่หลดหมด เบิ่งหล่อหลังเงินใช่ไหม เดือนแต่ละเดือนก็พอสมี เดือนก็พอสมี
แกเอาไปกองไว้พุ่นเลยหลักเจ้า ลังเจ้าไหม
แอมฟ้านะ
ฮะ
โอ้ยแอมฟ้ากระต่าย
เออ
กันล่ม
ฝนรินนะคะวันนี้ ดูท้องฟ้านะคะวันนี้เมฆมาแต่เช้าเลย ให้อาหารปลากันกันนะคะ โอ้จอกนี่ก็ เต็มเลย ต้นเพิ่นได้หมู่บ่
ก็เขากินมันบ่อยากกินนี่กินแต่เนื้อ เราข่อยบ่ค่อยให้มัน มือให้มันสมปานนี้มา วันสามสี่กิโล
มันกินของดิบแล้วมันเลยบ่มี
เทสมอมันบ่กินเขาก็ได้คิด
มันบ่มันกินมันกินของดิบแล้ว จักหน่อยมันจะคุกไปไงล่ะเดี๋ยวนี้มันคุกไปหน่อยอยู่
อืม
เดี๋ยวมันน่าบอกไปหน่อยตัวนี้หน่อยเหรอ
นานนานนานได้มองเล่นบ่
เกี่ยงยาก
นะ
จริงแล้วเขามานำเนาะ มึงเนี่ยมันเนี่ยมันหายมันบ่หลบนะคันไม่มีอย่างจริงมันใครอยู่ ยามมันไหลห้องหายมัน
มีหยังมันคาบหนี้ถิ่มติ
ยามที่ข่อยมันข้ามนี้ว่าเขาเห็นก็เอาแต่น้ำดอก
เดี๋ยวมันจะขับไปใส่เราจะไปรอเบิ้งครับถ้ามันขาดไป
เขาสิข้ามหาเอานี่แหละ ไปขาดไปยังไง
เกิบข่อยก็ยังเห็นข้างเดียว อีกข้างบ่เห็นเลย
มันขาด
จักมันคาบไปทางใด <laughs> อิหยังนะ
ครับ
เกิด
มันบ่บานได้ว่านมันตะลุน
แล้วไปใส่ใส่
งามงามฮะ
ใส่ผลแล้ว
เราไปรอป้าปามเขายังพออ่อนเด้มองปากมันเห็นนะมึงบอก แล้วไปกองเขาไว้สองสามมือเมื่อแรงเราจะไปพุ่น แล้วไปกองเขาไว้พุ่นสองสามมือ
เราไปยิ่งเอาบอก
เออ
โอ้
เดี๋ยวเรามาเก็บ ฝรั่งกันนะคะเอฟซี
เราว่าเราแง่ดังร้านเคยเราอยู่ว่า
เห็นฝรั่งอยู่
เออ
สวยอ่ะพี่ยังบ่ทันล้นเลยพาบักเล่มา พาบักเล่พออีวีมาไปหยอดโควิดเอาแง่ดังมันเลยมันว่ามันบ่ได้ผู้ใหญ่เลย สวยหายังบ่ล้นแม่น้ำเป่าหาเขาอยู่
โอ้
คนเป็นคนว่าเยินๆเนาะ มันว่าบ่ได้ดีแน่ดังเลยเดี๋ยวคิดว่ามันว่าคันได้กูแง่ให้แง่ดัง กูแง่ดังกูก่อนกูจังสิล้นเพิ่นว่า
มันเขามาเจียงกับย่านเน่าแล้วเนาะ
สุกแล้ว นี่ ผลผลิตของเรานะคะ เอฟ ซี กิมจูนะคะ ต้นนี้บ่ที่มันบ่มีเม็ด ตาบ่หากินเนาะ นี่ค่ะ ยามนี่มันจะหวานนะคะ ไม่เหมือนหน้าฝน กับข้าวเช้าของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปหาละมุดกันนะคะ เก็บละมุดแบบนี้ได้ฝรั่งแล้ว ปลูก ก็พอได้กินนะคะ <laughs> ป่านนั้นหายมันว่าแต่มันบ่หากินบ่ คือบะยางเลาะไปอีกแน่เพื่อเห็นโกด
บ่โกดเจ้ามันบ่เห็นดอก อันนี้ก็ยิงบ่ได้ โกดก็ได้
ฮะ
ของยางกระติกแล้วแต่นี่ก็ยังยิงบ่ได้
ยิงบ่ได้แล้วซื้อมาใส่ใหม่
เปื่อยไปเลย ยางใส่มัน
ได้สองลูกนะคะวันนี้ หมากสีดาขาวจั่วเลย หวานเลยหมากสีดา